กระบะขับสี่ออโต้โฟวินต้องยกให้คันนี้เลยค่ะ Toyota REVO สองจุดแปด G ปี สองพันสิบเก้า คันนี้นะคะโฉมหน้า Rocco เลยบอกเลยว่าเท่มาก เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันบ้างนะคะ มาเลยค่ะ คันนี้จะเป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ หุ้มเบาะหนังทั้งคันเลยเท่มากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ด้านหลังจะมีแอร์ด้วยนะคะ เบาะหลังกว้างมากนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะ ช่วงล่างรถ ทางร้านเราได้พ่นกันสนิมให้เรียบร้อยแล้วนะคะ บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคือคุ้มแน่นอนนะคะ อยากรู้ราคากันไหมคะว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดเจ็ดเก้า บอกเลยว่าได้คันนี้ไปคือคุ้มแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจติดต่อน้องดาวได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า แปด สาม ศูนย์ ห้า หนึ่ง ค่ะ